ครับสวัสดีครับกับ Challenge นะครับวันที่ 8 ของเรานะครับกับ วันที่ 28 นะครับเวลาบ่าย 3:37 นะครับก็ตอนนี้เนี่ยเรามาเริ่มนะครับในการวิเคราะห์กราฟแล้วก็เข้าเทรดกันนะครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ตื่นเช้ามานะครับแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยได้ไปเปลี่ยนเหล็กทำฟันมานะครับแล้วก็เพื่อนๆครับตอนนี้ก็มาเปิดไลฟ์นะครับให้เพื่อนๆใน community แล้วก็เพื่อนๆทางบ้านแดงเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็มาเปิดไลฟ์ช้าหน่อยนะครับอัปเดตพอร์ตกองทุนณปัจจุบันนะครับเมื่อวานนะครับผมบวกไปนะครับช่วงเช้าๆนะบวกไปประมาณ 2,000 กว่าเหรียญนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเหลืออยู่ประมาณ1,000 กว่าเหรียญ นี่เลยนะครับจากคู่คู่เดียวนะครับ NJ นะครับที่เรากดเข้าไปนะครับ2ล็อตนะครับบวก 1,800 เอ้ย 1,081 เหรียญ นะครับทีนี้ครับเพื่อนๆครับความเสียดายนะความน่าเสียดายนะ นี่ครับ เมื่อเช้าเนี่ยมันได้ลงมาถึงตรงนี้นะซึ่งประมาณห่างกันเนี่ยประมาณราวๆ600 700 จุดนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยจากระยะทางนะครับถ้าคำนวณไม่ผิดนะน่าจะบวกประมาณ 2,000 เหรียญ นะครับน่าจะบวกประมาณ 2,000 เหรียญนะครับเพราะออเดอร์นี้ครับถ้า NJ เนี่ยในกรณีที่ NJ ไป TP นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าจะ TP เนี่ยเราจะ take profit เท่าไหร่นะครับนั่นก็คือถ้า take profit เนี่ยอยู่ที่ 2,700 เหรียญนั่นเอง นะครับนี่คือออเดอร์ NJ นะครับที่เราถือ Risk Reward Ratio มา1ต่อ7นะครับเพื่อนๆโอเคเลยนะครับก็วันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Challenge นะครับใน Day 8 นะครับในการสอบพอร์ตกองทุนในรอบนี้นะครับก็มาดูกันว่าใน Day 8 วันนี้เนี่ยเราจะปิดจบด้วยอย่างไรนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับมาดูกันว่าวันศุกร์นะครับสัปดาห์ที่2นะเป็นวันที่ 8 ที่เราเทรดกันนะครับจะจบลงด้วยผลบวกหรือผลลบนะครับอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันก่อน นะครับก็คาดหวังว่าวันนี้ถ้า NJ ลงไปลึกๆนะครับผมก็น่าจะถือต่อนั่นแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้คือไว้ใจละว่ามีโอกาสในการวิ่งไปอีกได้ค่อนข้างไกลนะครับเพื่อนโอเคเลยถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามา start challenge day 8 กับการสอบพอร์ตกองทุน 50,000 เหรียญกันครับ let's go นะครับตอนนี้เนี่ยเวลาบ่าย 3:47 นะครับของวันที่ 28 นะครับกับ challenge day 8 ตอนนี้เราได้ 1 ออเดอร์ละนะครับก็คือเป็นออเดอร์ตรงทองคำนะครับตอนนี้เนี่ยมีเพื่อนๆดูของเราในไลฟ์นะครับ9คนนะครับผมก็พา sell ทองคำมาแล้ว1ไม้นะครับตอนนี้เนี่ยก็กำลังไล่เก็บอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยทองคำนะครับผมกดไปที่1หลอดนะเพื่อนๆนะบวกไปที่เกือบจะ300เหรียญนะครับกดจริงไม่อิงนิยายนะครับกดสดในไลฟ์เลย นะครับเนี่ยครับเงื่อนไขในการเข้าง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆครับจังหวะแรกนะครับผมรอจังหวะที่เขาเบรกตรงนี้ลงมานะครับพอเบรกลงมาปุ๊บนะครับ2โซนตรงนี้นะจุดที่ 1 จุดที่2นะครับ2จุดนี้เป็นจุดสัมผัสนะครับเขาเรียกว่า Flip SR พอมีการเบรก Flip SR นะครับ2จุดตรงนี้นะครับนี่ครับ1นะครับแล้วก็2จุดตรงนี้นะครับพอเบรกลงมาปุ๊บวิ่งกลับไป retest รอบหนึ่งครับพอวิ่งกลับไป retest รอบหนึ่งครับผมรอครับผมรอให้มีการสัญญาณไหลลงมาครับแล้วผมรอให้ดีดอีกรอบหนึ่งนะครับผมถึง sell มานะครับเพื่อนๆครับตรงนี้เนี่ย มองว่าน่าจะเก็บได้ถึง 500 จุดนะครับ ระวัง SL ที่ 400 นะครับ วาง TP ที่ 500 นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น risk reward ratio ที่ดีนะเพื่อนนะ จังหวะนี้นะครับ มาลุ้นกันว่าจะไป TP หรือเปล่า ถ้าไป TP ตอนนี้เราก็จะได้ประมาณ 400 กว่าเหรียญ เกือบ 500 เหรียญนะครับ ก็จะนี่เลยนะครับ สนุกสนุกกันเพื่อนครับ วันนี้ Challenge Day 8 ของเราเนี่ยน่าจะจบด้วยการ complete นะครับสัก 3-4%เนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะพอใจแล้วก็สัปดาห์หน้าก็เก็บอีกนะครับ ก็ผ่านเฟส1พอดีนะครับ อันนี้คือแผนที่วางไว้นะ แล้วก็สิ้นเดือนมีนาก็จะน่าจะผ่านเฟส2นะครับ แล้วก็ช่วงสงกรานต์แล้วก็เนี่ยครับเมษาแล้วก็ได้พอร์ตมาเทรดเนี่ยสนุกสนุกกันนะครับ ก็เทรดไม่เอาเยอะครับเดือนละ3% 5%แค่นั้นก็พออยู่พอกินแล้วนะเพื่อนๆนะ โอเคเลยนะครับ ตอนนี้ตรงทองคำของเราก็วิ่งไหลลงมาสวยๆนะครับ นี่ก็คือออเดอร์แรกนะที่เราเข้านะครับ ก็บอกไว้เลยว่า ใครที่อยากจะเข้ามาเทรดด้วยกันนะครับ ในการเทรดสดก็เข้ามาช่วงบ่าย2ถึง4โมงเย็นได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากจะได้เข้ากลุ่มนะครับ Signal หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถทักมาได้นะเพื่อนๆครับ ผมก็มีห้องเทรด มีห้อง Signal นะครับ มีห้องไลฟ์สดนะครับ พาเทรด มีห้องสอนเพียบเลยนะครับ สามารถทักเข้ามาได้นะครับ พูดคุยกันได้นะ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการการคำปรึกษานะครับ อยากจะมีเป้าหมายในการเทรดที่ชัดเจนนะครับ อยากจะมีโค้ชอยากมี consult อยากมีกลยุทธ์ในการเทรดที่ชัดเจนก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับไป let's go ต่อเลยนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้เนี่ยออเดอร์ทองที่เราเข้าไปนะครับ ก็จากไปอย่างสงบศพสีแดงนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันบาดเจ็บอยู่นะครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากออเดอร์นี้นะ ผมค่อนข้างหงุดหงิดนะครับ ตอนที่เขาโดน SL ผมนะครับ แล้วก็คือต้องพูดกันตรงๆเลยว่า สภาวะอารมณ์ตอนนี้เนี่ยคือในใจเนี่ยไม่ค่อยอยากเทรดต่อนะครับ อันนี้คือเราต้องพูดกันตรงๆนะ วิธีการ clearing เนี่ยเราต้องเคลียร์มันออกมานะครับ ในใจเนี่ยแทบไม่อยากเทรดต่อแล้ว แล้วก็ต่อให้เรา money management ไว้อะไรก็ตามนะครับ มันเป็นเหมือนภาพว่าที่ผมเนี่ยแบบหงุดหงิดทอง แล้วผมก็ไปไล่ดูออเดอร์ทองแม่งก็แบบโดนท่าเดิมๆประจำเลยนะครับ โชคดีเดชะบุญที่ผมได้กำไรกับตัวของคู่สกุลเงินมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยทำให้พอร์ตเนี่ยยังไม่ได้สูญเสียอะไรขนาดนั้นนะครับ คือตอนนี้ในใจของผมนิดนึงเนี่ย ผมเริ่มนอยทองมันเพื่อนคำว่านอยเนี่ยคือแม่งไม่อยากเทรดแม่งเลยอะไอตัวทองคำเนี่ยนะครับ ขอใช้คำนี้เลยเพราะว่าค่อนข้างจะมีอารมณ์กับทองอยู่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็กราฟเนี่ยมันก็แปลกๆนะ มันจะเป็นเทรนด์ไหมก็ไม่ หรือมันจะแบบวิ่งฉีกอะไรผมก็งงแบบ ผมแบบงงไปหมดกับตัวทองคำตอนนี้นะฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมเริ่มมีอารมณ์ฉุนเฉียวอีกหนึ่งอย่างก็คือผมอยากได้คืน และตอนนี้มันมาถึง position นะครับ wait and see นะครับ ใช่ครับ ถูกต้อง wait and see นะฮะ ขอบพระคุณคุณ DG นะครับ เนี่ยผม wait and see only เลยตอนนี้นะครับ นี่ครับ คุณ DG ว่า wait and see wait and see นะครับ ก็คือรอแล้วก็ดูแม่งอย่างเดียวอ่ะ อย่าไปเทรดมันอ่ะ ถูกครับแต่ในจังหวะนี้คือผมเริ่มมีอารมณ์ผมจะเล่าให้ฟังนะ อารมณ์สภาวะของผมเป็นยังไงนะตอนนี้ ผมอยากได้คืน นะครับ แล้วมันก็มาถึง position ที่มันเหมาะแก่การเอาคืนเนี่ย ก็คือ position ที่เราเล่นกันได้เนี่ยนะโซนนี้นะครับ โซนนี้นะครับ แล้วก็เป็นโซนนี้นะครับ เป็นโซนแนวต้านเดิมเนี่ย มันเล่นได้เอาจริงเนี่ยทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยอารมณ์ผมอีกอย่างหนึ่งอย่างคือแม่งกูกดหลอดแม่งหนักๆดีไหมไอ้เหี้ยตรงเนี้ยอะไรเงี้ยกดแบบหนักๆดีไหม เผื่อที่มันจะเอาคืนได้นะตรงเนี้ย แต่เชื่อไหมทีเนี้ยพอมันลงจริงเนี่ยผมจะเสียดายมากเลยนะ แล้วผมจะหงุดหงิดกว่าเดิมนะแต่ถ้าผมได้เข้าแล้วมัน SL อีกเนี่ย ก็จะหงุดหงิดอีกแบบเข้าทำไมวะอะไรเงี้ย เพื่อนๆเป็นไหม เพื่อนๆเป็นไหมครับใครเป็นลองพิมพ์เป็นมาหน่อยนะครับอันนี้คือบ่นให้ฟังจากใจนะ จากประสบการณ์ที่ผมเทรดมาปีนี้ปีที่8นะครับถามว่ายังมีอารมณ์ไหมก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ มันอารมณ์ความผิดพลาดความผิดหวังความกลัวตกรถเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่อยู่ที่ว่าเราจะควบคุมมันได้หรือเปล่านี่คือโจทย์ ผมก็เป็นมนุษย์นะผมเจอผมก็บ่นเหมือนกันแบบโอ้โหกราฟมันเป็นเหี้ยอะไรวะอะไรเงี้ยขอใช้คำนี้เลย นะครับ แต่ว่า พอเราพูดกันตรงไปตรงมาเนี่ย เราก็ต้อง พอเราพูดให้หมดแล้วเนี่ยเรารู้จากว่าตัวเองเนี่ยโดนสภาวะอารมณ์ครอบงำอยู่ สิ่งที่เราต้องทำคือการรับมือจัดการกับสภาวะอารมณ์ตัวเองครับหลายๆคนบ่นปุ๊บแต่ action เหมือนเดิมนะแบบกดกดกดเหมือนเดิมนะฮะเสียนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็จะไม่รู้อะบางวันผมก็บ่นให้ใครบางคนฟังอะโดยที่ผมแบบก็บ่นให้เขาฟังเฉยๆมึงก็แค่ฟังอะอะไรเงี้ย ไม่ต้องแบบ consult อะไรกูได้ไม่ต้องการคำแนะนำกูต้องการแค่บ่นโอเคไหมอะไรเงี้ยหรือว่าบางวันเนี่ยผมหงุดหงิดมากผมก็จะมาพูดหน้ากล้องอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ เขียนจดหมายอะไรสักอย่างนะครับเพื่อให้ตัวเองแบบดีขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเทรดในตลาดต่อนั่นแหละวิธีการรับการจัดการความเครียดของผมเพื่อนๆนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะผมว่าเผื่อเพื่อนๆจะได้ไอเดียนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคือทองคำเนี่ยผมเริ่มนอยแล้วเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะเลิกเทรดทองแล้วนะครับเพราะว่าผมเริ่มรู้สึกไม่ดีกับทอง นะครับถ้าผมเข้าเรื่อยไปเนี่ยผมจะหงุดหงิดทันทีนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปหา take profit ในเรื่องของคู่สกุลเงินคู่อื่นเลยแล้วกันครับ let's go โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ได้อีก1ออเดอร์นะครับนั่นก็คือตัวของ U Franc นะครับ USD CHF นะครับตอนนี้เนี่ย U Franc ของเรานะครับได้มีการวิ่งฉีกออกมานะครับแล้วก็ทำกรอบ Flip R เรียบร้อย นะครับแล้วก็ยืนอยู่บนเหนือแนวต้านเดิมนะแล้วก็ตัวของ นะครับ M5 นะครับ time frame M5 นะ5นาทีนะครับแล้วก็มีการขึ้นสัญญาณ long มานะครับของตัว TTS นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่มีผลนะครับอาจจะทำให้ตัวของทองคำเนี่ยไม่ใช่ตรง U Franc เนี่ยดีดขึ้นได้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูที่ M15 นะครับเราจะเห็นได้ว่าชุดนี้เนี่ยมีการยืนขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ ผมจะเล่นนะครับอยู่ที่ SRTP ตรงนี้นะครับแล้วก็วาง SL ข้างล่างไว้ตรงนี้นิดนึง นะครับโอเคนะครับถ้าเราดูกันนะครับใน M5 เนี่ยก็จะมีการวิ่งกลับตัวลงมานะครับแล้วก็กระชากแล้วก็มีการดีดขึ้นไปนะครับฉะนั้นครับอันนี้ครับผมจะเอา Money Management นะครับที่ 1% 500 จุดนะไม่500 เหรียญนะครับหารด้วย 150 จุดนะครับก็กดไปที่ 3.3 หลอตนะครับ โอเคครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามากด buy U Franc นะครับ USD CHF นะครับผมกด U ฟรังนะครับปึ๊บมา 1 อัตรานะครับปึ๊บกดไปที่ 3.33 หลอตนะครับ กด buy ครับส่งคำสั่งครับ โอเคนะครับ U ฟรังมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะตอนนี้ NJ เราบวกไปแล้วนะครับ อยู่ที่ 1,300 เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่แสดงว่าเราแทงว่า U แข็งนะแล้วก็เข้าตรีมนะครับที่ U จะแข็งนะครับโอเคครับเพื่อนๆก็นี่ก็จะเป็นออเดอร์อีกออเดอร์ที่2นะครับที่เราเข้าตาม trade setup ของเรานะครับโอเค มาดูกันว่ากราฟจะวิ่งไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับตอนนี้เลิกเทรดทองนะฮะมาเทรดคู่เงินอย่างเดียว let's go เพื่อนครับไปกับเซเว่นเอ้ยไม่ใช่กับ day 8ครับ let's go สวัสดีรอบดึกนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 40 แล้วนะครับซึ่งคืออัปเดตสถานการณ์นะตอนนี้นะวันนี้เนี่ยผมต้องปิดแล้วก็เดี๋ยวผมจะนอนเร็วนะครับพอดีพรุ่งนี้เช้าเนี่ย มีธุระนิดหน่อยนะครับก็สุขสันต์หรรษาครับเป็นวันหนึ่งที่ผมหงุดหงิดกราฟมากนะครับเพราะว่ากราฟเนี่ยมันวิ่งไม่ตรงตามใจเลยนะครับแล้วก็วันนี้ไปทำฟันมาใหม่แล้วก็ ค่อนข้างจะปวดฟันนะครับก็เลยแบบ ค่อนข้างจะหงุดหงิดค่อนข้างรวดเร็วนะครับแต่สิ่งหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากจะอัปเดตนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเห็นไหมครับคือทองคำกับไม่ใช่ยูฟรังของเรากับ NJ ของเรานะครับบวกรวมๆกันเนี่ย พอร์ตของเรานะครับบวกรวมๆกัน 1,500 เหรียญแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการปิดสัปดาห์สวยๆนะแต่ว่าเป็นการปิดสัปดาห์ด้วยการคืนทุนนะเพื่อนๆนะดูนะครับเราไปโดนทองมาแบบไม่น่าโดนเลยวันนี้ผมหงุดหงิดกราฟทองมาก นะครับก็ นี่เลยครับ NJ นะครับก็บวกไปที่ 1,200 เหรียญเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ U ฟรังนะครับบวกไปที่เกือบจะ300 เหรียญละเพื่อนๆโอเคนะครับบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เนี่ย ทองคำกับเราเนี่ยคือ มันกินกันไม่ลงจริงๆนะครับเรียกได้ว่าคือผมโดนทองไปหลายช็อตหลายแมตช์มากนะครับก็เลยสัปดาห์นี้คือ ขี้เกียจเทรดทองไปแล้วอ่ะแล้วก็แบบหงุดหงิดทองไปเลยนะครับไม่อยากเทรดทองแล้วตอนนี้เนี่ยบวก 1,600 เหรียญแล้วนะเพื่อนๆระหว่างที่เราคุยกันตอนนี้นะครับนี่ครับ 1,600 เหรียญไปละนะครับโอเคเลยเพื่อนๆครับก็เป็นการปิดสุดสัปดาห์นะครับก็วันศุกร์ที่ 28 เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตนะครับให้ฟังนะครับว่าสถิติที่เราเทรดไปเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับกำไรขาดทุนเท่าไหร่แล้วก็ใช้เวลากี่วันแล้วตอนนี้เป็นวันที่ 8 แล้วนะครับเรายังไม่ขยับไปไหนนะครับแต่เชื่อเลยว่าสัปดาห์หน้าก็เป็นสัปดาห์ของเราเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมไปอัปเดตสถิติให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเป็นการปิดสุดสัปดาห์นี้นะครับ Let's go ครับเพื่อนๆไปต่อโอเคครับเพื่อนๆกับ Challenge Day 8 นะครับวันนี้เนี่ยผมก็ได้บันทึกสถิติอะไรกันเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับก็สรุปสถิตินะครับทั้งหมดเลยเพื่อนๆครับเราก็เทรดไปนะครับ ตอนนี้นะครับเข้าสู่เทรดที่ 17 นะครับกับเทรดที่เราเทรดกันมานะครับในพอร์ตกองทุนนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับเราติดลบไปนะครับอยู่ที่ 1,400 เหรียญนะครับก็คิดเป็นประมาณ 2.8% นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจนะเพื่อนๆนะ คือเราเนี่ย จุดนะครับ point เนี่ยที่เราทำได้เนี่ยก็คือเราบวกไปนะครับอยู่ที่ 121 point นะครับ ซึ่งแปลกประหลาดมากนะเพื่อนๆไหม ผมจะบอกเล่าอย่างนี้แล้วกัน นะครับ คือสำหรับใครเนี่ยที่เก็บเฉพาะ point เนี่ยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะพลาดอะไรบางอย่างนะครับ เพราะในบางครั้งเนี่ยเรากดหลอดด้วยจำนวนไม่เท่ากันนะครับ คือบางทีที่เราชนะเนี่ยเราอาจจะเป็นการชนะด้วยหลอดน้อยๆนะครับ แล้วเราก็ได้เงินมาน้อยๆ แต่ ตัวที่มันเป็น point เนี่ยมันดันเยอะซะงั้นนะครับสำหรับใครที่อาจจะตกหลุมตรงนี้ก็ได้นะนี่ผมเตือนไว้นะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าเก็บเฉพาะ point เก็บเฉพาะ point อะไรเงี้ยเราไม่เก็บ จังหวะ loss จังหวะขาดทุน ไม่ได้เก็บจำนวนเหรียญด้วยเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณจะตกหลุมพรางตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็มันจะมีห้อง sig บางห้องนะ อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ ผมก็เคยเข้าห้อง sig อยู่หลายห้องเหมือนกัน นะครับ ก็แต่ละห้องเนี่ยก็จะเก็บ point เก็บ point อ่ะแต่ไม่ได้เคยเก็บว่าหลอดที่เขาออกออกเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับสรุป point ชนะแต่พอร์ตนักเทรดแตกก็มี อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆ ฉะนั้นเนี่ยการเก็บสถิติที่ดีคือต้องเก็บทั้งหมดทั้ง point ทั้งอะไรนะครับ ทั้ง point ทั้งจำนวนเงิน นะครับ แล้วก็สำคัญเลยครับเพื่อนๆครับ นั่นก็คือการเก็บเรื่องของ trade setup ที่เราเข้าแต่ละ trade setup ด้วยสังเกตว่าผมจะจดแบบละเอียดมาก จำอารมณ์ในสภาวะต่างๆนะครับ ที่เราเข้าแต่ละออเดอร์แล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้สิ่งที่เราได้ผิดพลาดนะครับเพื่อนๆโอเคเลยนะครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมสรุปให้ฟังสั้นๆเลย คือเป็นสัปดาห์ที่ ผมเนี่ยมีเวลาในการโฟกัสกราฟน้อยมากๆนะครับ ในวันอังคารที่ผ่านมาผมก็ไม่เทรดแม้แต่ออเดอร์เดียว นะครับ แล้ว ก็เป็นออเดอร์ที่อย่าง NJ อะไรเงี้ยครับผมก็ติดมา 2-3 วันละ แล้วก็ยังไม่ได้ปิดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ คือ trade setup ของผมเนี่ยน่าจะต้องปรับเรื่องของ risk reward ratio ให้ risk reward ratio มันน้อยกว่านี้นะครับ แล้วก็เพื่อที่เราจะบีบให้จำนวนเวลาการเข้าเทรดเนี่ยเราแคบลง พอบีบจำนวนเวลาการเข้าเทรดเราแคบลงนะครับ เราก็สามารถออกออเดอร์ได้เยอะขึ้นออกออเดอร์ได้ถี่ขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถสอบผ่านพอร์ตกองทุนได้มากได้เร็วขึ้นนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะที่ผมพยายามจะปรับกลยุทธ์ แล้วทีเนี้ยตัวเลขชุดไหนล่ะที่เป็น risk reward ratio ที่เหมาะสมกับผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปนั่ง backtest ดูอีกรอบหนึ่งนะว่าคู่สกุลเงิน major minor แต่ละอันเนี่ยมันวิ่งกันยังไงคู่ J คู่ฟรังคู่ E คู่ G อะไรเนี่ยมันจะวิ่งไงนะครับ ก็ต้องไปเก็บสถิติ แล้วก็ทำการบ้านอย่างละเอียดเนี่ยในเสาร์อาทิตย์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพว่าเราต้องปรับกลยุทธ์ในการเข้าเทรดคู่ไหน แล้วก็เข้าเทรดด้วยกลยุทธ์แบบไหน แล้วก็ใช้ risk reward ratio ประมาณไหน รู้ว่า RR win rate เราเท่าไหร่นะครับในแต่ละคู่นั้นๆนะครับเพื่อเป็นการโฟกัสนะเพื่อนๆเนาะโอเคนะครับก่อนที่เราจะจากกันนะผมอัปเดตพอร์ตให้ดูนะครับตอนนี้พอร์ตนะครับบวกไปที่1,400 เหรียญนะครับซึ่งถ้าปิดตอนนี้ก็ cover ทุนกลับมาพอดีนะครับก็ถืออยู่นะครับน่าจะข้ามสัปดาห์เลยทั้ง NJ แล้วก็U ฟรัง นะครับก็ NJ บวกไปที่ราวๆ 1,200 จุดละได้ 1,200 เหรียญแล้วนะครับ แล้วก็ U ฟรังเนี่ยบวกไปที่ 300 เหรียญละเรียบร้อยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็บอกไว้เลยว่า EP นี้ยังอีกยาวไกลนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยแหละในการสอบผ่านนะครับ ใครที่แบบเอ้ยมีไอเดียเจ๋งๆเจ๋วๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะกับการ เทรดในการเทรดกองทุนนะครับ ผมก็มีความสามารถประมาณนี้แหละนะครับ เทรดก็ประมาณนี้แหละนะครับ หลักๆผมก็ money management ไปเรื่อยจนกว่าจะผ่านนั่นแหละเพื่อนๆครับสำคัญเลยนะ สังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเทรดได้เทรดเสียอะไรกลับไปกลับมาเนี่ยมันก็อยู่ที่เดิมนะมันจะไม่ค่อยแตกไม่ค่อยติดลบไม่ค่อยจะอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่ามันถูก money management โดยหลักการที่ถูกต้องนะครับ เป็นการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ค่อนข้างดี แล้วผมเชื่อได้เลยว่าเออในจังหวะแรกๆที่เราเทรดมันจะเป็นประมาณนี้ครับ sideway กลับไปกลับมา แต่พอเราเริ่มจับจังหวะตลาดได้ปุ๊บนะครับ มันก็จะพุ่งปื๊ดอย่างนี้เลยนะครับถามว่าเอ้ยทำไมผมถึงจับตลาดได้เร็วหรอเพราะว่าผมก็เทรดมาตลอดอยู่แล้วนะครับสำคัญที่ว่า ในจังหวะจิตวิทยาของเราที่เราเปลี่ยนมาเทรดจากพอร์ตเล็กมาเทรดพอร์ตใหญ่ระดับ 50,000 เหรียญเนี่ยเราก็ต้องปรับค่อยๆ ปรับจิตวิทยานะครับ ซึ่งผมก็ใช้เวลาปรับมา 2 สัปดาห์แล้ว ตอนนี้ผมคิดว่าผมเริ่มพร้อมแล้วในการแบบออกไปแบบ คือลด risk reward ratio เพิ่ม win rate อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เข้าใน position ที่คมมากขึ้นนะครับในสัปดาห์หน้า โอเคเลยเพื่อนๆครับ ก็สัปดาห์นี้เอาไว้ประมาณนี้ครับกับ 8 EP ที่เราทำกันมานะครับ เดี๋ยวเราติดตามกัน EP ที่ 9 ในวันจันทร์ที่ถึงนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับ ยินดีนะครับที่ได้รู้จักทุกท่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สิ้นเดือนกุมภานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะขึ้น 1 มีนาละในเดือนถัดไปเดือนมีนาจะเป็นเดือนที่ดีต่อใจเราและดีต่อพอร์ตเราอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกัน EP 9 ครับ let's go bye.